สวัสดีครับวันนี้วันที่หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับพี่แตนนะครับพี่แตนได้เอารถปาเจโร่นะครับปี สองพันสิบ หก นะครับเข้ามา ใส่หน้าจอ Android มิชิก้า แล้วก็ติดฟิล์มวีการนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคือฟิล์มวีกา หน้าจอ
ครับสวัสดีครับพบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้ได้ติดตั้งหน้าจอ Android มิชิก้าตรงรุ่นนะครับกับรถ Pajero นะครับ สองพันสิบหก นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น L หก นะครับมิชิก้านะครับสามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับลงหน้าจอนะครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับก็สามารถเล่นย้อนหลัง format card ได้ในตัวเลยนะครับ จะมีเส้นระยะ บอกให้ด้วยนะครับถ้าเราเปิดโหมดกล้องขับนะครับ เรามาลองดูกล้องถอยหลังกันนะครับ กล้องถอยหลังก็ให้ภาพใหญ่คมชัดนะครับใช้งานได้สะดวกเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้รองรับระบบภาพ โฟร์ เค ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูไฟล์ โฟร์ เค กันครับ ให้ภาพคมชัดมากนะครับ จอเพดานเดิมนะครับด้านหลังนะครับก็สามารถ ดูได้นะครับ จอหลังก็ใช้งานได้นะครับ control พวงมาลัยนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ การปรับแต่งเสียงนะครับเป็นระบบ ดี เอส พี นะครับสามารถปรับแต่งเสียงได้ละเอียดเลยทีเดียวนะครับ อีควอไลเซอร์ที่กำหนดค่าไว้ให้แล้วก็มีให้เลือกปรับนะครับ ปรับละเอียดได้ถึงสามสิบ band นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูระบบ Android กันบ้างนะครับ สำหรับระบบ Android นะครับก็จะมีเราจะโหลดไว้ให้หลักๆนะครับ ที วีออนไลน์ Google Map Netflix YouTube นะครับแล้วก็มี Play Store ให้นะครับถ้าลูกค้าต้องการโหลดอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ นี่จะเป็น Google Map นะครับ แฟชั่นไอแลนด์ แฟชั่นไอแลนด์ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ใช้งานสะดวกนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแยกหน้าจอให้ดูนะครับ
เข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
อ่านี่จะเป็นการแยกหน้าจอนะครับก็จะแผนที่ก็จะย่อเป็นขนาดเล็กนะครับสามารถย้ายได้ทั่วหน้าจอนะครับ อันนี้จะเป็นการเล่น YouTube นะครับ อ่าใช้งานร่วมกันได้นะครับ หรือว่าจะแยกอีกอย่างละครึ่งก็สามารถแยกได้นะครับ การแยกสองหน้าจออย่างละครึ่งนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจจอ Android ตรงรุ่นนะครับ มิชิก้านะครับติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ